สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาชมนะครับ เวลามุงหลังคาเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะพาขึ้นไปชมเลยนะครับ ถือกล้องมือเดียวมันอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะเราต้องขึ้นข้างบน ทำเองนะครับ อายุ 24 ปี ไม่เคยสร้างบ้านนะครับ ก็ดูจากใน YouTube เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เหลือจะตัดลอนให้มันประกบพอดีนะครับ อันนี้ครอบหน้าเหลือ 2 ตัวนะครับ ตัวก็จะเป็นอันเสร็จงานข้างบนนะครับ แต่ว่าจะใส่วันนี้เลยมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างบนนะครับ กว้างและสูงมากครับ ก็คือสกรูเราก็เลือกยิงนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านเราเองแล้วก็จะยิงถี่หน่อย ก็ทำเสร็จก็โอเคครับ สบายใจดี รั่วซึมไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเน้นยิงไอ้โดนแปรทุกตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ กว้าง 12 เมตร ยาว 16 เมตร 70 นะครับ เหลือ 2 แผ่นสุดท้าย ยกขึ้นคนเดียวนะครับเมื่อเช้า แผ่นละ 6 เมตร 6 เมตรกว่าครับผม บรรยากาศทุ่งนาครับ ย้ำนะครับ ไม่เคยสร้างบ้านที่ไหนมานะครับ ลองทำดู ทำแล้วชอบครับ ทำเป็นแล้วจะติดใจครับ ฝากไปถึงเพื่อนๆนะครับ ใครที่กำลังมองว่าจะสร้างเองนะครับ แนะนำนะครับ ขอให้มีใจสู้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ